เออ
ครูขอด้วย
รู้เคยว่ารุ่นรุ่นไอ้กิ่งแล้วรุ่นเธอจะเป็นอีกไหมสายโทหนึ่ง
สู้
อ๋อมันชนะใจเจ้าของ
เอา
รู้ว่าใจใจก่อน
มานั่งเมงมา ไม่อ่ะเขา
นั่งลงแม่ อุ้ยอย่ามา เออเออ มานั่งใกล้หนาตั้งเหรอดิ
ใครอ่ะ
นั่งใกล้อื่นมันก็ใครออกมาสิ ไอ้น้องเก็บไว้นะ นะโมนะโมสาม สาธุเราก็ชนะพอดีทุกขวดน้ำขวดนี่
ไปเดี๋ยวเราจะไปกรีดด้วยกันละ ถ้าเกิดชนะ ไม่มีใครยอมใครเลย ฮะ
ลืมกดหรือเปล่า
กดแล้ว เก็บคอเลย แรงเกิน โอ้ย วิลืมกรีดโทษที
ไม่มีใครเปลี่ยนคะแนนเหรอ
มี โอ้ยอย่าตีสิ เออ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  โอ้ยมีวังนั่งน้ำตาลิน ของใครขยะใครกรุณาไปทิ้งด้วย
ของไอเฟน
อย่าเดินหนีไปกันง่ายๆ
มาเปลี่ยนชุดกันฉันจะลงให้ มาทิ้งไปดิไม่ใช่ของใครแค่นั้นแหละ
ไม่ ใช่ก็โยนทิ้งไปเลย วิเกือบ โอ้ยแพ้อีกแล้ว
จะแพ้ไหม
เมื่อกี้ก็แพ้เนี่ยห่างกันตั้งหนึ่งเซต ห่างกันตั้งหนึ่ง
ไม่
ห่างกันตั้งหนึ่งคะแนน ใครชนะฝั่งเราอ่ะ เจ็บคอแล้วนะเนี่ย เสียงพรุ่งนี้จะมีไหมวะ แรงเกิน ค่อยนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ
แสงจ้า จีจ้าจีจ้าประชด แสงจ้า
เสียงจ้า
เบากว่านี้ จีจ้าอย่าพยายามประชดสิ
โอ้
ฉันจะตบกับหามันผมจุกให้ได้วันนี้
เออเสียง โอ้เจ็บหู ให้เขากินแล้วเขาไม่มีเสียงแล้ว เสียงเขาจะมีไหมอ่ะพรุ่งนี้เนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจอุตส่าห์ตั้งใจเชียร์ โอ้ยเกือบแล้วอ่ะ
แล้วกูไปเฮ็ดเองที่บัด เฮ็ดคะแนนกินนะ
ทำไม เออไปเลยไม่ต้องกลับมาอีกนะ อุ้ยไม่มีใครกรีดด้วยเลยอ่ะ
วิ่งกลับไปวิ่งกลับมา
แล้วเราได้เจ็ดแล้วดิ เขียนสิเลขเจ็ดอ่ะ เขียนเลขเจ็ด
แม่งมุมเขาดี
ทำอะไร ทำอะไรก่อน
ตีลังกาเลยเฮีย อีสัตว์ตีลังกาสามตลบเลย
อุ้ย
ถ้าลูกมาฝั่งนี้จะตีลังกาอีกนะ
เอาเราได้เจ็ดตั้งนานแล้วนะทำไมเอ้ยคือว่าเปลี่ยนคะแนนให้ ตัวอะไร เจ็บคอ เสียงมันแหบถ้าเกิดพรุ่งนี้เขาเสียงแหบเขาจะไม่พูดนะ เสียงเสียงว่าสีบะมี น้องแมวก็ได้เป็นคนเสิร์ฟเบื่อแจ้เลย เจ็บคอ นี่คือเสียงลงสนาม เอาพอแล้วเจ็บคอ
ฉันจะตบแกให้ได้มันเอง
ไม่ไปตบอีนู่นนี่คนมัดจุกนู่น โอ้ ปล่อยให้กันก็ได้มั้ง ไม่ได้ว่าใครเลยนะ
น้องกันไม่เซ็ตอ่ะ
โอ้มีสตินะคะคุณเพื่อน
พี่ติดติดสมองด้วยนะคะ
เก้าต่อเก้า
นี่ให้แบบนี้ไม่ควรไอโฟนหกไม่ต้องมีเลย
เสียง
ครูคะ
เอ็นเมื่อกี้ชนะไหมไม่กรีดอ่ะ เออ
หวานใจเย็นๆนะ
ฮะ ทำไมนับคะแนนแบบนี้ล่ะเอื้อยเอ็งดูนับคะแนน
สลับด้านกัน
ใช่ ฟังแล้วได้สิบเอ็ดแล้ว
นี่นี่นี่
อ่าอ่า เสียงกรี๊ดกันได้ไงวะ เอ๊ะเขาเจ็บคอ เขาเพลแล้วเหรอ จะร้องไห้ จะร้องไห้แล้ว ถ้าเกิดพวกเองเดินไปเล่นน่ะถ้าเกิดเอง อย่าไปคุยกับมัน ไอเจ ฝั่งเราได้สิบสามนะดิ อีกสองลูกเกม เป็นไรอ่ะ เอ๊ะเสียงของแม่ก็ติด อัดอัดดีอัดเดียว พูดอะไรก็เกรงใจกล้องบ้าง เออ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 